ทุกท่านจำได้ไหมเนี่ย ที่อีย้อยมันไม่ได้เดินทางครั้งสุดท้ายที่มันฟ้องอีหยาดที่สกลนครแล้ว ตอนแรกมันก็บอกว่าศาลมันสั่งมันว่าถึงโจทก์ถึงอะนะ จำเลยต้องไปใช่ไหม ว่าศาลจะรับประทับฟ้องไหม แล้วอีย้อยมันบอกว่าศาลสั่งต้องได้ไปทั้งสองฝ่าย แต่ว่าพอมาถึงวันที่มันต้องไปเดินทางวันนี้วันที่ 9 ใช่ไหม แต่มันบอกว่ามันไม่ได้ไป อย่างที่ทนายเขียนบอก แล้วพรุ่งนี้เขาจะต้องได้ไปรับฟังไง วันที่ 10 ไง วันที่ 10 กันยายนนะ ดูเอานะ ส่วนพรุ่งนี้ทนายบอกว่าย้อยไม่ต้องไปค่ะ เพราะศาลจะให้ไกล่เกลี่ย ทนายจะนำแถลงว่าโจทก์มีความประสงค์ไม่ขอไกล่เกลี่ยทุกกรณีค่ะ ค่าเดินทางรอบหน้าทีม 7 ไม่ต้องให้ค่ะ เพราะย้อยจ่ายไปเพียงแค่เลื่อนการเดินทางค่ะ ศาลให้ไกล่เกลี่ย ทนายบอกว่าเป็นผลกับอีหยาด ทนายเลยไม่ให้ไปค่ะ แต่ย้อยบอกบูมแล้วว่าให้เข้าไปฟังในศาลด้วย บอกทนายแล้วว่าบูมจะไป แล้วมันจะมีต่ออีกนะ โอเค หมูก็ยกนิ้วโป้งให้แล้วก็บอกค่อยคุยกันเด้อ มันบอก ก็โอเค แล้วหมูก็ส่งถึงหมูเนี่ยไลฟ์ แล้วบัดนี้หมูว่า พี่ย้อย หมูจะไลฟ์สดตอนนี้ พี่ไม่ต้องโทรมา ไม่ต้องโทรมา พิมพ์นะ หมูบอกให้มันพิมพ์เอานะ จ้า มา แล้วหมูก็มา มา ย้อยไม่สบายมากเลยหมูน้อย โทรศัพท์ไม่มีเสียง มาค่ะ มา ไลฟ์เสร็จโทรมาด้วยนะหมู มาค่ะ หมูน้อยสะดวกโทรมาแป๊บเด้อ แล้วอีย้อยมันก็ส่งมาที่มันคุยกับทนาย เรื่องคดีที่มันฟ้องอีหยาดใช่ไหม มันบอกว่า รออ่านรายละเอียดคำสั่งก่อนหน้า สั่งก่อนถ้ามีช่องโหว่ คือว่าวันนั้นที่ว่าวันที่ 10 ใช่ไหม วันที่ 10 แล้วหลังจากเรารู้ว่าศาลไม่สั่งฟ้องใช่ไหม มันบอกว่า อ่านเอา รออ่านรายละเอียดคำสั่งก่อน ถ้ามีช่องโหว่ ย้อยจะไปต่อเอง แต่จะแบบเงียบๆ รบกวนลงคลิปเสียงด้วยนะหมู คำสั่งน่าจะรอประมาณอาทิตย์หนึ่ง มันรอไง ถ้าว่าอย่างไรแล้วมันจะไปต่อ ก็คือว่ามันจะยื่นอุทธรณ์ ความหมายที่มันบอกว่ามันจะยื่นอุทธรณ์ ยื่นอุทธรณ์ที่มันบอกว่าให้ไปตามเอาเงิน 12,000 12,000 นั่นแหละ อยู่ที่อันนา ศาลอะไร ศาลขอนแก่นเหรอ ดูเอานะ เพราะว่าพวกเราประกาศไงว่าพวกเราไม่ไปต่อไงว่า คือศาลไม่ประทับรับฟ้องแล้วก็หยุดไง นี่ไง รบกวนลงคลิปเสียงด้วยนะหมู คำสั่งน่าจะรอประมาณอาทิตย์หนึ่ง อ่านละ แล้ววันนี้ฝากขอโทษทุกคนด้วยค่ะ ที่ผิดหวัง ที่บอกว่า อุ้ย พวกกู <laughs> จะยุกตั้งแต่ตอนที่มึงมาขอเพิ่มอีกอ่ะ 5,000 เป็น 15,000 นั่นแหละ ย้อยไม่หยุดแค่นี้ค่ะ นี่ไง เห็นไหม มันเป็นวันที่ 10 แล้วนี่ไง นี่ไง เห็นไหม เพราะอย่าลืมนะที่ว่าหมูเลื่อนๆ มันยังเป็นวันที่ 9 ใช่ไหม เพราะว่ามันอยู่ที่อเมริกาไง ดูเอานะ มันยังเป็นวันที่ 9 แต่อยู่ประเทศไทยมันเป็นวันที่ 10 แล้ว พอรู้ว่าศาลไม่ประทับรับฟ้อง พวกเราก็ประกาศเลยว่าพวกเราไม่ไปต่อ ว่าศาลไม่รับประทับฟ้อง มันบอกว่าย้อยจะไปต่อกับมันแบบเงียบๆ นี่นะ ฟังนะหมู ย้อยจะแจ้งมาที่ลพบุรีเลย เพราะคำพิพากษาจากลพบุรี ฉะนั้นย้อยต้องแจ้งให้มันขึ้นศาลลพบุรี ขอความร่วมมือด้วยเด้อ มันบอก ศาลเดียวกันและถ้าผิดอีกคือจบ เพราะคำสั่งมาจากศาลเดียวกันและถ้าผิดอีกคือจบ แล้วมันก็ขอ แล้วบัดนี้ มันบอกว่า แคปชั่นไม่แรงอ่ะหมู ย้อยอยากให้แบบว่าคนอ่านแล้วเข้าใจว่ามันเป็นยังไงบ้าง หมูก็บอกว่า แต่หมูก็บอกไปแล้วนะ คือมันอยากให้ มันบอกให้หมูบอกซินดี้นั่นแหละ แต่หมูไม่มีหลังบ้าน แต่หมูก็ให้อีกคนที่มีหลังบ้านน่ะ มันบอกว่า แบบว่าอีหยาดอัดเสียงย้อย ย้อยขอแลกคดี ลองฟังกันดู อีหยาดส่งมาแฉย้อย เดี๋ยวฟังแป๊บ หมูก็ส่งนี่ หมูก็เลยว่ายื่นอุทธรณ์แล้ว อันนี้คือเขาอะน่ะ รายงานช่องหมู แม่มันรายงานอีกแล้ว <laughs> หมูก็บอก เอาแบบว่าย้อยดูไม่ดีเลยไงหมู สงสารแท้เนาะ โดนรายงาน อันนี้ก็ของหมูไม่อ่านก็ได้เนาะ แค่นี้เมื่อวานนี้ตอนเช้า อ่ะ มันมี หมอมีเสร็จใช่ไหม อ่ะ
หมูน้อย เอาแคปชั่นแรงๆ หน่อยแบบ อีย้อยทรยศหรือเปล่า อะไรแบบเนี้ย เออ เรารู้กันไงหมู อีย้อยทรยศแบบที่อีหยาดแฉหรือเปล่า อะไรประมาณเนี้ย เออ อีหยาดอัดเสียงอีย้อยอะไรก็ว่าไปเลยหมู เออ เรารู้กันไง
คือเอาตรงๆ มันไม่ได้เสียหายอะไร แต่มันพยายามอยากให้พวกเราเนี่ย ให้หมูนี่สร้างหลักฐานเท็จ แล้วก็อีกช่องหนึ่ง ช่องซินดี้ แต่เขาก็ไม่ทำ นี่แหละ เดี๋ยวมันจะมีต่อไปอีก
แบบว่าอะไรก็ได้แบบที่ย้อยดูเสียหายไงหมู เออ เวลาย้อยไปแจ้งความ เนี่ยค่ะ พอเขาอัดเสียงดิฉันไปแบบเนี้ย ดิฉันก็เสียหาย คนก็มองดิฉันไม่ดี ย้อยจะได้พูดแบบนี้ ไม่ต้องแบบโอ้สองสาวเมาท์แล้วย้อยเสียหายตรงไหนอะ สองสาวเมาท์อะ ใช่ปะล่ะ
หัวข้อคลิปสองคนนี้จะเชื่อใครดีมันบอกนะ อันนี้มันบอกให้เขียน และพี่ย้อยหมูไม่มีหลังบ้านกับซินดี้ หมูก็บอก เออ ว่าเดี๋ยวมันบอกเราอย่างนี้ว่า หมูผ่านเจ๊ดำ เออ แบบนี้ เดี๋ยวตำรวจถามแล้วคุณเสียหายตรงไหน เออ แต่มันก็บอกว่าเคจ้ะ เออ ถ้ายังไงมีโอกาสบอกซินดี้ด้วยเด้อ มันดูเอา ย้อยจะแจ้งแม่มึงพรุ่งนี้เลยจริงหมู เพราะว่ามันแค้นอีหยาด แค้นอีหยาด เพราะว่าฟ้องอีหยาดแล้วศาลไม่ละประทับฟ้องไง แล้วมันจะเอาคืนแบบนี้ไง หมูน้อยรบกวนบอกซินดี้ลบคลิปด้วยเด้อ หัวข้อมันไม่ได้เสียหายค่ะ เอาไปแจ้งมันไม่มีผลหรอกจ้ะ เดี๋ยวตำรวจก็ถามเสียหายตรงไหน ผมอ่านแล้วไม่เห็นมีอะไรเสียหาย มันต้องใส่หัวข้อที่อ่านแล้วคือหยาดแอบเอาคลิปเสียงย้อยมาเปิดค่ะ ขอบคุณเด้อที่ช่วยเป็นธุระให้จ้ะ ฮักเด้อ ว่าซั่น สาธุ เบิ่งมันนี่ นี่ไง เออ นี่ไง เออ เราบอกว่ามีอะไรบอกกันมั่งนะ เป็นห่วงเด้อ ว่าซั่น นี่ไง อ่ะ เท่านี้ก่อน